พ่อ พ่อ พ่อเจ็บเจ็บตรงไหนไหมเนี่ย พ่อค่อยๆนะครับ
นี่คุณ บอกแล้วไงว่าถ้าจะลงมาให้ตะโกนเรียกอย่าลงมาเองสิคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเช้าแล้ว พ่อต้องรีบลงไปทอดไข่ให้ลูกกินก่อนไปโรงเรียน
ระวังนะครับพ่อ พ่อครับ ผมแพนไงครับ แพนลูกพ่อ
คุณ คุณ เราเรามีลูกกี่คน